ทำไมเราถึงจะต้องเก็บกรมธรรม์ของพรบและประกันภาคสมัครใจติดรถไว้ตลอดเวลา เมื่อเกิดเหตุรถชนกันขึ้น หากเราเป็นฝ่ายผิด แล้วคู่กรณีนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือว่าเสียชีวิตขึ้นมา มันคือคดีอาญานะคะ ทางพนักงานสอบสวนอาจจะต้องควบคุมตัวเราเอาไว้ และจะต้องใช้หลักทรัพย์เพื่อเป็นการประกันตัว และถ้าหากเรามีกรมธรรม์ของพรบและประกันภาคสมัครใจเอาไว้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จะตรวจสอบดูนะคะว่ากรมธรรม์นั้นหมดอายุไหม ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า และในส่วนของประกันภาคสมัครใจจะมีวงเงินการประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญาเอาไว้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จะตรวจดูนะคะว่าวงเงินนั้นเพียงพอต่อการประกันตัวในครั้งนี้ไหม ถ้าหากวงเงินการประกันตัวเพียงพอเราก็นั่งรอบริษัทประกัน มาวางหลักทรัพย์ประกันตัวให้กับเรา แต่ถ้าหากวงเงินการประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญานะตามหน้าตารางกรมธรรม์มีน้อยจนเกินไป และมีไม่เพียงพอเท่ากับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเรียกมา แบบนี้เราก็จะต้องวิ่งหาวงเงินมาประกันตัวเพิ่มเอาเองนะคะ แบบนี้ตอนที่ซื้อประกันภาคสมัครใจ เราควรที่จะตรวจสอบด้วยนะคะว่าวงเงินความคุ้มครองในหมวดการประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญาเนี้ยมีให้เท่าไหร่ที่ปุ๊กกัลยาแนะนำนะคะ ควรมีไม่ต่ำกว่า 200,000 บาท ในส่วนนี้ประกันทุกกรมธรรม์ของทีมอาจารย์แดงนะคะ จะมีวงเงินการประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญาในทุกๆกรมธรรม์นะคะ จะมีให้สูงถึง 300,000 บาท ซึ่งเพียงพอต่อการประกันตัวในคดีอาญานี้แน่นอนค่ะ ถ้าหากไม่ได้กระทำผิดมากเกินไป เพียงแค่คุณซื้อประกันชั้น 3 เบี้ยเพียง 1,790 บาท ก็ได้ความคุ้มครองในส่วนนี้ถึง 300,000 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำประกันควรจะต้องให้ความสำคัญกับหมวดนี้ด้วยนะคะ ประกันรถต้องซื้อก่อนใช้นะคะ เพราะถ้าหากเกิดเหตุขึ้นมาแล้วจะใช้ซื้อไม่ทันแล้วนะคะ อยากได้ความคุ้มครองที่คุ้มค่าให้ทักหาปุ๊กกัลยาทีมอาจารย์แดงค่ะ